สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ปราณอาชีพทวนจ้านะครับผมปราณอาชีพทวนวันนี้เราจะมาพูดยังไงสำหรับปราณอาชีพทวนระหว่างเลเวลแปดสิบเอ็ดจนถึงหนึ่งร้อยนะครับผมมีทั้งหมดสี่สิบแต้มปราณแต่ปราณแปดสิบเนี่ยข้างข้างใต้ล่าเนี่ยนะมันเพิ่มอานุภาพของพายุคลั่งเนี่ยคิดเป็นหนึ่งหน่วย หนึ่งแต้มต่อหนึ่งหน่วย ครับฟังไม่ผิด เราอัพเต็มยี่สิบแต้มก็คือยี่สิบหน่วยนั่นหมายถึงว่า เราค่อยอัพ ก็ได้ฮะ เรารอเลยครับเวลจนถึงเก้าสิบเลยฮะ เวลถึงเก้าสิบแล้วค่อยทำปราณฮะ เรามาอัพปราณเก้าสิบดีกว่าครับ ปราณเก้าสิบก็คือเดือดทะลวงปัตตภีนะฮะ ก็คือระเบิดพละกำลังนะสถานะโกรธนะจะเพิ่มค่าความเสียหายนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าความเสียหายล่าสุด ล่าสุด นะฮะผมคือเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ เออ นะครั้งเดียวนะเออติดครั้งเดียวใน monster ตัวนั้น หรือว่าคนคนนั้นนะติดทั้งคนทั้ง monster นะครับผมก็จะลงที่ปานเก้าสิบเต็ม max นะฮะอ่า นะยี่สิบแต้มอยู่ที่อัตราการใช้งานหรือว่าเปิดใช้งานเนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะทีนี้เหลือยี่สิบแต้มจานทำไงดียี่สิบแต้ม นะฮะปวดกระบาลกันเลยทีเดียวนะฮะยี่สิบแต้มเดี๋ยวเรา กลับมาครับอัพให้ดูนะครับผมในเรื่องของข้างใต้ล่าเพราะว่าเราเจอในเรื่องของ เอ่อ อะไรอะ ในเรื่องของ อ่า อะไรอะแต้มมันเหลือแต้มมันเหลือจะอัพอะไรอะเผื่อใส่ประดับเนี่ยหนึ่งแต้มเห็นไหม อานุภาพพายุข้างนะฮะทลายสิ้นเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย อืม หนึ่งเลยแหละเพิ่มขึ้นหนึ่งเลย ไม่ได้เป็นเปอร์ซุงเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะ หนึ่งนะครับทีนี้เราจะไม่อัพในตรงส่วนนั้นแล้วนะฮะเราอัพไว้แค่นี้นะฮะ นะครับผมแต้มเราเหลือแค่ไหนนะครับพอคาร์ดห้าเราต้องเปลี่ยนคาร์ดห้าเนี่ย เอ่อ คาร์ดห้าเนี่ยเราต้องอัพ อัพปานให้หมดนะฮะ ก็เนี่ยราชันครับ อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสัดส่วนนะครับผมราชันพลังวิญญาณนะเพิ่มพลังชีวิตและพลังป้องกันวิชานะตามสัดส่วนของพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นถ้าเราป้องกันเยอะมันก็เพิ่มขึ้นเยอะนะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็เนี่ยตอนนี้เลือดเราอยู่ที่พันหกนะฮะ อัพไปหนึ่งแต้มเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่เพิ่มเลือดมันก็ดีกว่าเนี่ยเหมาะกับคลาสสูงๆใช่ไหมปรับเต็ม max นะฮะ เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะฮะประมาณ ประมาณสักแปดสิบใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ประมาณสามสิบ นะ เพราะว่าเราไม่มีแต้มไหนที่จะอัพแล้ว พลังป้องกันเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยอ่ะ เออ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นหนึ่งต่อหนึ่งอัพ นั้นเรามาเลือกของแต้มที่เหลือก็เป็นเนี่ย ตรงส่วนนี้ฮะ คลั่งนะครับ เนี่ย อ่ะ จบ เท่านี้ฮะ แต้มเราก็จะจบอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปอาชีพทวนก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ